สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาอยู่กับ ยูมิว วันนี้ก็จะมาเล่นไททันยูมิวกันฮะ จริงๆก็อยากจะซื้อ skin มาใส่ด้วย แต่ว่า พอดีว่ามีเกมใหม่จะมาเล่นกันในคลิปหน้า เดี๋ยวรอติดตามรับชมแล้วกัน ว่าจะเป็นเกมอะไร มาเริ่มละ พอดีว่าเราเปลี่ยนดาบด้วยนิดหน่อย ก็คือได้ดาบมาจากรางวัล login ก็เลยเปลี่ยนดาบหน่อย แล้วก็มีอุปกรณ์อย่างหนึ่งคือผมไปเจอมา มันก็คือในเรื่องจะเรียกว่าอะไรอะ ระเบิดสายฟ้าหรือว่าอะไรอะ ผมก็ลืมชื่อแล้ว เดี๋ยวผมกดให้ดู โดยการกดได้ไหมเนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยว ค่อยกดแล้วกัน ไม่รู้ว่าตอนนี้กดได้ป่ะ ตัวนี้ก็จะยังไม่ได้อัพมาก็เลยจะเบาหน่อย ไม่เหมือนตอนแอนนี่ โหเบาแบบฟันไม่เข้าเลย โอ้โห สงสัยคลิปนี้เราต้องพึ่งแต่ร่างไททันแล้วมั้งเนี่ย แอนนี่ฟันชี้ทองเป็นแสนนะ แต่ตัวนี้ฟันชี้ทองแค่หมื่นเอง โอ้ย เมื่อไหร่จะตายเนี้ย เฮ้ยตายสักทีดิ ฮันจิโดนจับ เอ้ย ไม่โดน โอ้ย ไม่โดนอีกแล้ว เอ้ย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  เดี๋ยว เอ้ย ฮันจิ โอ้โห โอ้ย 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 เดี๋ยว มา mission fail เลย โอ้โห ไททันก็ตีเบาเหมือนกัน โอ้โห หรือว่ามันเป็นปกติของไททันแล้วเนี่ย ตี 5-6 พันเอง เดี๋ยวไททันก็ตีเบาเหมือนกันนะเนี่ย skill หมื่นเอง ปกติ skill มันเป็นแสนไม่ใช่เหรอ น่าจะไม่ได้อัพด้วยแหละ เพราะผมจำได้ว่า คลิปที่อัดแอนนี่เตะแสนสองแสนนะ ไอเตะ skill E อะ คิดถูกไหมเนี่ยที่เลือกด่านเนี่ยไททันยิ่งเยอะอยู่ แล้วตีเบาอย่างนี้ด้วยโอ้โห ตอนนี้มีร่างไททันก็ไม่ช่วยแล้ว อย่าเพิ่งมอง โอ้ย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  โอ้ดาบหมดอีก โอ้ดาบหมดอีก ไปแล้ว เดี๋ยวใจเย็น อย่าเพิ่งมองอย่าเพิ่งมองกัน โอเคเรียบร้อย เหลืออีก3ตัวใกล้ๆ เฮ้ยอย่ายืนบังสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนตัวได้ไหม รีวาย ไม่น่าโดนจับง่ายนะ โอ้โหมันไม่ตายสักทีหนึ่ง โอ้แก๊สหมดอีกแล้วรีวายโดนจับอีกแล้ว ใจเย็น โอ้โหในแมป ขึ้นเต็มเลย โอ้ย เราควรจะไปเล่นโหมดที่มันง่ายกว่านี้ไหมเพราะไม่ได้อัพตัวนี้มาเลยเนี่ย เดี๋ยวเอาร่างไททันก่อนแล้วกัน มาเลย เออ ตีไป โอ้ยโอ้ยฟันไม่โดนใครเลย ตัวเล็ก ผมว่าฆ่าไม่ตายสักตัวแน่เลย ร่างไททันจะหมดแล้วเดี๋ยวมายืนอะไรตรงนี้เนี่ย เราเข้าไปไม่ได้ โอ้ยไม่ชินเลย เล่นแต่ไททันแอนนี่ไม่ชินเลย เดี๋ยว ขอร่างไททันใหม่หน่อย แปลงร่างรัวๆเลยแล้วกัน เฮ้ย ใครโดนจับ เฮ้ย โอวิน โอวินโดนจับ โอเค โอเค เรียบร้อย ไม่ไหว เฮ้ย เดี๋ยว มันจะมาพังฐาน สงสัยก่อนจะเล่นไททันตัวอื่นต้องไปอัพมาก่อนมั้งเนี่ย ตีเบามากเลย โอ้ย มองไม่เห็น เนี่ย ขนาดกด skill ยังไม่ตายเลยเนี่ย โอ้โห เยอะเหลือเกิน เออ ทำไมไททันอยู่ตั้งเยอะโดน2ตัวเนี่ย เออล้มอีกแล้ว มา พร้อมแล้ว ทุ่มพื้น เออ ไม่ตาย ไม่ตายสักตัว โอ้โห ไททันเยอะ เยอะเหลือเกิน มองไม่เห็น อุ้ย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  ไททันกาม ปะทะไททันกาม โอ้ย โอ้โห ตี600 มีเกาะแล้วตีไม่เข้าเลย โอเค ยังโดนอยู่หลายตัว โอ้โห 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 บังคับอะไรเนี่ย มองไม่เห็นละ มาทุ่มอีกที โอเค เออ อุ้ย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  เอ้ย เอ้ย เอ้า ออกมาปุ๊บตายเลย อะไรนี่ มา เออ มองไม่เห็นแล้วเนี่ย กดมั่วด้วย ตีไป โอ้โห มาอีกแล้ว ไอตัวนี้มาอีกแล้ว โอ้ย มองไม่เห็น โอ้ย โอ้ย มันใช้ท่าเหมือนกัน เดี๋ยวดิใจเย็นดิ กำลังแปลงร่างอยู่ใจเย็น เอาไปไหนเนี่ย ไปไหนไปไหนมานี่ ไม่เราเอาไปไหน ฟันไม่โดนมันสักทีนึง เฮ้ยมันจะใช้ skill ปะเนี่ยโอ้ย โอ้ยเบอร์ทูตายแล้ว โอ้โหไททันเยอะเยอะมาก โอ้ mission fail โอ้โหเยอะมาก ถ้าเป็นแอนนี่นี่กวาดหมดแล้วเนี่ย โอ้ยใช้ skill รอบสุดท้ายไม่ทัน ยังแรงอยู่ ยังแรงอยู่ยังพอตีเข้าอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวไอตัวนี้อย่าเพิ่งมายุ่ง โอ้ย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 เลือดหมดเลือดหมดใจเย็นใจเย็น มา ไหนระเบิดสายฟ้า กดได้ปะ มันน่าจะมี cooldown ปะ มาตอนแรกปุ๊บใช้ไม่ได้เลย เอ๊ะทำไมมันฟันเบาแปลกๆคงไม่เกี่ยวกับยูมิวแล้ววะ เอ๊ะ ทำไมมันแปลกๆลองไททัน อ๋อสงสัยเป็นที่ดาบเขาเปลี่ยนดาบมาใหม่ แต่ร่างไททันเนี่ยโอ้โหต่างกันแน่นอน โอ้ยโอ้ย ต่างกันมากๆที่ร่างไททัน ลองเตะนี่สิ ปูมเนี่ย500,000ไม่เหมือนเมื่อกี้ ยังไม่ถึงแสนเลย เออเตะ เตะ สงสัยก่อนที่เราจะไปเล่นไททันตัวอื่นกันคงต้อง อัพมาทุกตัวก่อน ไอ้ฟันเบานี่น่าจะอยู่ที่ดาบ เปลี่ยนดาบมาใหม่มันเลยฟันเบา เพราะเหมือนเซตมันจะไปเพิ่มค่า stat อื่นที่ไม่ใช่ attack ที่ไม่ใช่พลังโจมตีมันเลยเบา เดี๋ยวไอ้นั่นเราแปลงได้ยังเนี่ย ปกติมันต้องกดตัว T เพื่อใช้ฮะ แต่นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะใช้ได้ตอนไหน มันต้องดูตรงไหน โอเค โอ้โห โอ้โห เยอะเหลือเกิน เรามาเล่นแอนนี่เพื่อแก้แค้น แค้นนี้ต้องชำระ ไม่ได้ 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย เตะ ก้านคอไป แหม 700,000 มันห่างกันขนาดนี้เลยเหรอ 60,000 กับ 700,000 อะ หมดแล้ว ไม่ได้เพื่อความรวดเร็ว มันต้องไปจัดการบอสเลย แปลงร่างเลย เตะก้านคอ เหยียบ คาเนาะเหยียบ เหยียบ แค่เหยียบก็ตายแล้วอะ เตะ เตะหน่อย เดี๋ยวไอ้ตรงนั้นเรียง เอ้า เราจำได้เราสร้างที่แปลงร่างไว้ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ มันมาพังอีกแล้วอ่ะเนี่ย โอ้โห พังเก่งจังเลย จำได้ไหมว่าเคยทำอะไรกันไว้ จำได้ไหมว่าเคยทำอะไรกันไว้ มานี่ เตะ เออ ตายแล้ว ตายด้วยความรวดเร็ว เออตายแล้ว มาทำอะไรบนต้นไม้ไอ้หนู ลงมา เอา ไททันกามเลยแล้วกันเตะ ต่อยต่อยเตะ เอาไปไหนเตะ เกาะหายสักที ไม่หายก็เตะซ้ำเลยแล้วกัน เอาหมด เดี๋ยวไปเอาร่างไททันกัน เอ้ยมันพังอะไรอีกอะ เฮ้ยไอพวกนี้มันจะมาพังใช่ไหมเนี่ย มานี่ ล่อมานี่ก่อน ล่อมานี่มานี่ อย่าไปพังฐานเลย มากินคนดีกว่า โอ้โหรีวาย โอเครีวายออกมาเองได้ มาแล้ว แค้นนี้ต้องชำระ ไหน ต่อยต่อยเตะเตะไปไหนโอ้ยมันฟัน เฮ้ยมันแขนขาดไปข้างหนึ่งแล้วมันแขนดำแล้วโอ้ย โอ้ย เตะ เออ700,000ไป เบาๆ อามินไปแล้ว เออ เออเตะไปอีก เฮ้ย เออเตะไปอีกเออ เออ เอา โหมันฟันอีกทีเดียวก็ตายแล้ว เอารีไวล์ไป โอ้โหไม่ตาย มีเกาะแล้วหนาจังเลย เอ้ยเดี๋ยวเราใช้ไอ้นี่ได้ยัง ไอ้สายฟ้าสายฟ้า ไหนมาทดสอบสิ โอเคได้ละ เออ โอเค โอเค มันต้องอยู่เป็นหมู่อะไอ้นี่ต้องใช้เป็นหมู่ เออ เฮ้ย ไม่เกาะหรอก โอ้ย ปลา ปูม ไอ้นี่มันต้อง มันใช้ได้ มันต้องยิงเป็นนัด มันนับเป็นนัด โอเค หมดละ ไอ้นี่ก็แรงอยู่นะ ใช้เป็นหมู่แรงอยู่ โอ้ย ไม่โดน แล้วเรามายุ่งกับไอ้พวกนี้ทำไมเนี่ย เราเทสเสร็จแล้ว มันน่าจะมีระยะเวลาของมันแหละ ไอ้สายฟ้าที่เราจะใช้ได้อะ ไอ้ระเบิดสายฟ้า อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันต้อง นานเท่าไหร่ถึงจะใช้ได้ เราไปจบเลยแล้วกัน ไม่รอแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ไม่รอ ไม่ยุ่งกับมันแล้ว เฮ้ย ไททันหญิงตัวปลอมนี่หว่า มันเรียกไททันใหม่แก ทำไมเราเรียกไม่ได้บ้าง เราก็อยากเรียกได้เหมือนกันนะ เฮ้ย อุ้ยอุ้ย ไปไหน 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 เดี๋ยว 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 ไททันหญิงติดมุม เราเนี่ยแหละติดมุม เตะหน่อย เฮ้ย ก๊อปท่า ใช้ท่าเดียวกัน ใช้ท่าเดียวกันทำไม เอา เออ ดูทรงแล้วต้องแปลง2ครั้งแน่เลย โอเค แปลงครั้งเดียว แค่เพียงคุณอัพตัวละคร คุณก็ผ่านง่ายขึ้น โอเค ก็จบแล้ว ได้แร่มา อย่างละอัน อย่างละอันเอง สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้แล้วกัน หลังจากที่เราจะ เล่นไททันยูมิว แต่ว่า ตัวเรายังไม่ได้อัพ คือมันไปไม่ไหวจริงๆ มันไปไม่ไหว ก็เลยเอาแอนนี่มาล้างแค้นแทน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ